สวัสดีครับอยู่กับผมนิวศราวุฒิคงมีคุณกันอีกแล้วนะฮะ เมื่อกี้ผมไปเจอ เอฟ ซี ใน Brookhaven มานะฮะ แต่ตอนนั้นแบตผมมันน้อยนะฮะ ก็เลยไม่ได้คลิปนะ แล้วผมพิมพ์ว่าแต่ แต่ แบตยังไม่เต็มสักทีมันชาร์จไม่เข้าหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ อืมผมก็ไม่รู้ อะไร ไม่มีใครเปิดเพลงใส่ใช่ไหมตอนเนี้ย ข้าพายอยากมาเจอผมนะฮะ เจอที่ จุดพักใจ หรือไม่ก็ จุดพักร้อนดีกว่าจุดพักใจนะฮะ หรือไม่ก็เจอได้ที่ Brookhaven หรือตามแมปต่างๆนะฮะ ก็ต้องรอดูว่าผมจะอยู่แบบไหนบ้างนะฮะ ถ้าผมมีเลขเจ็ดนี่น่าจะเชื่อ น่าจะเชื่อถือได้มากกว่านะ เพราะว่าตัวจริงเลขเจ็ดมีเลขเจ็ด <laughs> ข้ามีตัวปลอมไป ปลอมเป็นตัวจริง และมีแค่เลขหกบอกไว้เลยนะ เรารู้ได้ทันทีว่าตัวปลอมอ่ะ <laughs> ผมก็เลยแบบว่า ต้องรอเจ็ดวันเพื่อจะใส่เลขเจ็ดนะ ตรงนี้ต้องใช้เป็นตัว ภาษาอังกฤษ ผมก็ ไม่ค่อยรู้ว่า เอฟ ซี เขาอะเล่นแมปอะไรกันบ้างนะฮะ เพราะว่าบางเถื่อผมก็อาจจะหลุดเข้าไปหา เอฟ ซี บ้างนะฮะ ว่าตอนที่ผมไปเต้น ตอนที่ผมไปแมปเต้นอะผมเจอ เอฟ ซี คนหนึ่งด้วย พิมพ์ตัวหนังสือด้านหลังช่องผมอะตัวหนังสือด้านหลังช่อง เออวิลคุณ ถ้าอยากดูในคลิปเหมือน เหมือนตรงนี้นะฮะก็ หาผมให้เจอแล้วกันว่าผมอยู่แบบไหนอะ เพราะว่าบางทีผมอาจจะแบบว่าไปเล่น Brookhaven ไม่ก็มาเล่นจุดพักใจนะฮะ ฮะ และจำตัวละครตัวนี้ไว้ดีๆนะ ถ้าแบบว่าถ้ายังไม่เชื่อว่าตัวนี้เป็นตัวจริงแล้วก็ผมจะแบบว่า เอาเสื้อที่ผมทำเองอะมาติดไว้เลยจะได้รู้ว่าเป็นตัวจริงฮะ จบ คลิปนี้ทำ เล็กน้อยไม่ยาวเพราะว่าแบตผมประมาณเนี้ย แบตผมน้อยมากก็เลยไม่ได้อัดคลิปโชว์ เอฟ ซี คนเมื่อกี้นี้ที่ผมไปเจอมานะฮะ แต่ เอฟ ซี ที่ เต้นอยู่กับผมอะผมจำได้ว่าผมถ่ายติดเขาอยู่นะ และคลิปนั้นก็ลงแล้วด้วย และถ้าทุกคนโหลดแอป Gaming Go แล้วแล้วก็ก็สามารถแอดผมในแอป Gaming Go ก็ได้นะ หาห้องผมเอาแล้วกัน อย่าให้แต่ผมทิ้งตัวเลขแอป Gaming Go ไว้ให้ นะ ตัวเลข เพื่อแอดก็มีอยู่แหละ แต่การจะเอาตัวเลขนั้น ผมอาจจะไม่ได้พิมพ์เอาไว้ให้ ทุกคนอาจต้องหาเองนะ อยากเอาช่างเหรอ ไอ้หนูน้อย คนนี้ใส่แว่นทำไม มีเลขหกด้วยถ้าผมมีเลขเจ็ดนี่น่าจะ น่าเชื่อถือกว่า เออ คิดงั้นไหมทุกคน เอ้ย ใครที่แบบว่าอยากอยู่ในคลิปก็มาได้นะครับ มาได้ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเลย และเราอาจจะเป็นการถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆเพื่อจากลานะ แต่เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายเลย รูปอะ ก็หนีมาแล้วเพราะว่า แบตมันน้อยนะ ไม่รู้ว่าชาร์จเข้าหรือเปล่าสายชาร์จอะ เดี๋ยวจะเอาไปชาร์จต่อ สำหรับวันนี้ไปก่อน บายบาย